สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีผมดรชาลอนะครับพันตำรวจโทดรประชากมลนิติธรรม เมื่อวันที่6นะครับมันมีเรื่องของการประมูลนะครับเรื่องของรถ จำนวน4คัน นะครับที่กองวินัยนะฮะที่สำนักงานแห่งชาติปรากฏว่ามีประชาชนเข้ามาร่วมประมูลนี้ก็เหมือนกับ50คน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปร่วมประมูลด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่าผู้ที่เข้าร่วมประมูลนั้นต้องการให้ ได้สอบถามเจ้าที่ว่า รถดังกล่าวนั้นมีพันธะมีภาระไม่สามารถโอนหรือติดเรื่องของ คดีความอะไรหรือไม่ ปรากฏว่า นะครับเจ้าที่เรานั้นตอบไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้เพราะไม่ได้มีการศึกษาว่า เป็นเรื่องของการขายรถ ของกลางในคดีอาญา นะครับหรือเป็นเรื่องของการขายทอดตลาดเรื่องของพัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุดและเสื่อมสภาพ จะเป็นอย่างไรข้อกฎหมายระเบียบนะครับเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนะฮะวันที่6มกราคมปี58กองวินัยสำนักงานแห่งชาตินะครับได้มีการจัดประมูล รถยนต์นะครับเรื่องของการขายทอดตลาด พัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุดเสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นในการใช้ ในราชการประจำปีงบประมาณ 2567 นะฮะก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนให้ทางด้านของ ข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาร่วม ในการประมูล นะครับโดยใช้วิธีการ ขายทอดตลาด นะฮะโดยการยกมือ โหวต นะครับก็มีประชาชนเข้ามา ร่วมนะครับสังเกตการณ์ด้วยแล้วก็ร่วมประมูลก็ประมาณเกือบ50คน นะฮะแจกบัตรคิวก็50คนผมเองก็เข้าไปร่วมด้วยเพราะว่า รถ นะครับเราสนใจเรื่องรถยนต์นะครับ4คันก็มีรถ วีออสนะครับรถฟอร์ด รถดีแม็กและก็รถตู้ ซึ่ง กำหนดราคาไว้นะครับในราคาเบื้องต้นไว้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ วีออสอยู่ที่ 35,000 นะครับราคากลางนะฮะ ส่วนฟอร์ดนั้นอยู่ที่ 40,000 นะดีแม็กอยู่ที่ 60,000 แล้วก็รถตู้อยู่ที่ 90,000 ทีนี้ ก่อนที่จะมีการประมูลนะครับทางด้านของประชาชน นะครับที่เข้ามาร่วมก็มีข้อสอบถามไปยังทางด้านของเจ้าหน้าที่ว่า รถทุกคัน นะครับที่มาประมูลนั้นมีเอกสารครบถ้วนหรือไม่ ติดภารกิจหรือติดปัญหาเรื่องของทะเบียนหรือไม่สามารถโอน ได้หรือไม่ มีเอกสาร ก็มีการคือเจ้าที่เราก็ตอบไม่ได้ นะเจ้าหน้าที่ที่จัดประมูลก็ตอบไม่ได้ทางด้านของผู้ที่เข้าร่วมประมูลก็พยายามถามเรื่องของประเด็น นะครับเกี่ยวกับเอกสารรถมีการตรวจสอบและชัดเจนไหมถ้าซื้อไปแล้วถ้าโอนไม่ได้ทำอย่างไร นะฮะ คือเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็ดูลาดเลากันว่า เจ้าหน้าที่นั้น สามารถจะตอบประชาชนได้หรือไม่ นะคำตอบสุดท้ายที่ได้คือถ้าใครไม่พอใจเขาไม่ต้องประมูล <laughs> เป็นคำตอบที่เราบอก ก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ นะครับไม่ได้สื่อสารให้ประชาชนนั้นเข้าใจว่าไอ้รถที่มาประมูลหรือของกลางที่ไม่ใช่ของกลางครับ พัสดุครุภัณฑ์ที่มาประมูลนั้น เป็นเรื่องของการขายทอดตลาดพัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุด เสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นในการใช้ในราชการ แต่ไม่ใช่รถของกลาง เห็นไหมถึงบางอ้อไหม การประมูลครั้งนี้ของกองวินัยนั้นเป็นการประมูลการขายทอดตลาดพัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุดเสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นที่ต้องใช้ในราชการ หากแต่รถที่ทางด้านของประชาชนที่เข้ามาสอบถามนั้นเป็นเรื่องของการจำหน่ายของกลาง ในคดีอาญา นะครับซึ่งระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าด้วยการเก็บรักษาและการจำหน่ายรถของกลางพ.ศ. 2565 นะก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า วิธีการกระบวนการการบริหารจัดการการขายทอดตลาดรถ การจำหน่ายของกลางนั้นเนี่ยมีกระบวนการนะครับค่อนข้างเฉพาะอยู่ในระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เห็นไหมดังนั้นการที่ประชาชนสอบถามว่าเอ๊ะไอ้รถคันนี้มันติดปัญหาไหมโอนได้หรือไม่ได้นะครับมีปัญหาอย่างไรนะตรงนี้เป็นเรื่องของการจำหน่ายรถของกลาง นะ เจ้าที่เองก็ไม่สามารถสื่อสารได้ก็เกิดมีปัญหาประมาณกับ 5-6 นาทีนะก็เอ้ารถคันนี้นะทางด้านของผู้เข้าประมูลรถคันนี้มีการเคลียร์มีไหมนะครับมีปัญหาติดค้างในระบบหรือไม่นะครับขนส่งห้ามโอนหรือเปล่าเป็นรถที่มีปัญหาหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เราก็ตอบไม่ได้ นะครับก็มองสายเอออะเอออะนะ ไอเราอยู่หลังบอกไม่สบายใจเราอยากจะเข้าไปมีบทบาทแต่ทีนี้เราเป็นผู้เข้าร่วมประมูลเราก็ไม่ควรที่จะแสดง over acting <laughs> มากเกินไป นะเรื่องที่ผมจะนำมาคุยก็คือเรื่องว่าถ้าเป็นเรื่องของ ครุภัณฑ์ที่ชำรุด เสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นนั้นไม่จำเป็น ผมเคยประมูลมาแล้ว และได้มาคันหนึ่งนะครับทางด้านของหน่วยงานก็ออกหนังสือให้จากสำนักงานชาติแล้วไปถึงขนส่ง นะขนส่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทะเบียนรถนะครับค่าโอนค่าอะไรเรียบร้อยก็เป็น ของเราไป อันนี้คือ การขายทอดตลาดครุภัณฑ์ที่ชำรุดเสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นไม่มี การตรวจสอบสภาพไม่มีการไปตรวจสอบคดีไม่มีอะไรนะครับห้ามโอนอะไรทั้งสิ้นไม่มีนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเจ้าที่เราต้องสื่อสารให้เข้าใจนะครับว่า นี่เป็นการขายทอดตลาดพัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุด เสื่อมสภาพและหมดความจำเป็น นะส่วนในกรณีเรื่องของการจำหน่ายของกลางนั้นน่าสนใจนะจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับมาในช่วงที่2นะครับเรื่องของกลางนี่นะฮะตามระเบียบสำนักระเบียบของตรเนี่ยหมายความว่าวัตถุใดๆหรือทรัพย์สินที่ตกมาอยู่ในการคุ้มครองของเจ้าพนักงาน โดยอำนาจแห่งกฎหมายหรือโดยหน้าที่ในทางราชการและได้ยึดไว้สำหรับของกลาง เพื่อพิสูจน์ในคดีอาญาหรือเพื่อจัดการอย่างอื่น ตามกฎหมายอันนี้ของกลางส่วนของกลางในคดีอาญาหมายความว่าของกลางที่ต้องดำเนินการจัดการทางคดีอาญาเช่น นะฮะของทรัพย์สินที่ทำหรือมีไว้เป็นความผิด ได้มาโดยผิดกฎหมายใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดหรือที่ใช้เป็นหลักฐานในทางคดีอาญา นะอันนี้คือ ของกลาง และบทนิยามของคำว่าการจำหน่ายของกลาง หมายความว่าการจำหน่ายของกลางออกจากบัญชีไม่ว่าก่อนหรือหลังคดีถึงที่สุด โดยวิธีการทำลายขาย ทอดตลาดขายคืนเจ้าของขายปันส่วนหรือส่งมอบ ส่วนราชการทำลายหรือวิธีการใด ตามที่ได้รับอนุญาตอันนี้คือการจำหน่ายของกลาง ทีนี้ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ของกลางในคดีอาญา นะครับโดยการขายหรือขายทอดตลาด นะจะเป็นทรัพย์สินประเภทใดบ้าง อันนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของการจำหน่ายของกลางในคดีอาญานะครับใน ข้อ 48 นะครับกรณีการขายทอดตลาดของกลาง นะครับให้หัวหน้าสถานีตำรวจ นะครับหรือหัวหน้าหน่วยงานที่มีอำนาจสอบสวนแล้วแต่กรณีตั้งคณะกรรมการอย่างน้อย3นาย นะประกอบไปด้วยนายตำรวจสัญญาบัตรเป็นกรรมการดำเนินการ ขายทอดตลาดต่อไป เมื่อคณะกรรมการได้รับคำสั่งให้มีการจัดการขายทอดตลาดแล้ว ให้ประกาศการขายทอดตลาดโดยกำหนด วันขายภายใน15วัน นับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง ถ้าเป็นของกลางที่เสียง่ายหรือหน่วงช้าไว้จะเป็นการเสี่ยงต่อความเสียหายเสื่อมค่าหรือเสื่อมราคาหรือค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษานั้นจะเกินส่วนค่าของกลางนั้น จะจำหน่ายขายให้เร็วกว่านั้นก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องของระยะเวลา กำหนดไว้15วันนะโรงพักนะครับ15วันนะฮะ คณะกรรมการเห็นชอบนะครับเมื่อรับแต่งตั้งแล้วก็ดำเนินการขายภายใน15วันนะครับนับแต่ที่ได้รับคำสั่งแต่ถ้ามันเป็นของกลางที่มันเน่าเสียหรือถ้าเก็บไว้เนี่ยนะฮะอาจจะไม่คุ้มค่า นะก็อาจจะลดเวลาจาก15วันเนี่ยลงมาก็ได้อาจจะเหลือสัก7วัน นะครับแล้วแต่คณะกรรมการเห็นสมควร ในการ ขายทอดตลาดนะประกาศขายทอดตลาดให้ระบุจำนวนสิ่งของวันเวลาและสถานที่ที่จะขายทอดตลาด นะตลอดจนเงื่อนไขวิธีการและการชำระราคาไว้ด้วย โดยให้ปิดประกาศไว้ที่สถานีตำรวจหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ และสถานที่ประกาศสาธารณะอย่างน้อย2แห่ง นะถ้าของนั้นมีราคามากให้ประกาศหรือแจ้งความทางวิทยุหรือในเครือข่ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกส่วนหนึ่ง นะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางนะฮะว่า กระบวนการนะฮะเจ้าที่คณะกรรมการต้องดำเนินการนะฮะ ไปประกาศที่ไหนบ้างนะครับ วิธีการขายทอดตลาดให้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีแพ่งและพาณิชย์ โดยให้คณะกรรมการจัดการ ขายให้กับผู้ที่ให้ราคาสูงสุด ถ้ามีเหตุที่ทำให้ผู้ให้ราคาสูงสุดไม่สามารถจัดซื้อได้หรือราคาที่มีผู้ให้สูงสุดไม่สมกับ สิ่งของที่ขายคณะกรรมการจะไม่ขายและจัดให้มีการขายทอดตลาดใหม่ ตามวิธีการเดิมก็ได้อันนี้เป็นดุลพินิจแล้ว นะครับว่าถ้า มีการหัว มีการสมยอมกันทำให้ทรัพย์สินที่จำหน่ายนะครับ ของกลางที่จำหน่ายไปแล้วเนี่ยครับไม่สมกับราคาคนที่ให้ราคาสูงสุด กับสภาพรถนะสมมติรถนะมันไม่สอดคล้องกัน นะครับคณะกรรมการมีอำนาจในการที่จะดำเนินการไม่ขายหรือจัดให้มีการขายทอดตลาดใหม่ตามวิธีการเดิมก็ได้ เป็นดุลพินิจนะฮะเป็นดุลพินิจทางปกครองนะครับ เป็นกระบวนการของใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการขายทอดตลาด แล้วปรากฏว่าเมื่อการขายทอดตลาดนั้นมันไม่สมเหตุสมผล เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะใช้ดุลพินิจตรงนี้นะครับ ไม่ขายหรือจัดให้มีการ ขายทอดตลาดใหม่ก็ได้นะครับ ผู้ซื้อ นะครับผู้ซื้อทอดตลาดจะต้องชำระเงินสดหรือตามวิธีการที่กำหนดและรับของไปในวันนั้น ถ้าของที่ขายเป็นของใหญ่หรือมีราคามาก จะขอรับของหรือชำระราคาในวันหลังก็ได้ โดยให้เรียกมัดจำไว้เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า25% นะครับของราคาที่ตกลงซื้อขายในวันนั้น ระยะเวลา รับของหรือชำระราคาส่วนที่เหลือต้องไม่เกิน15วันนับแต่วันขายทอดตลาด โดยให้ลงรายละเอียดใน ประจำวันไว้เป็นหลักฐาน อ่ะอันนี้คือกระบวนการ process ที่ทางด้านของผู้เข้าร่วมประมูลเนี่ยนะ สอบถามว่าเอ๊ะทำไมไอ้รถที่วนเอามาแล้วเนี่ยไม่ดำเนินการเอกสารไม่มีถ้าโอนไม่ได้ติดขัดเรื่องคดีความจะทำยังไง ก็เลยบอกว่านี่นะจำไว้ นะ ถ้าเป็นเรื่องของการประมูลเกี่ยวกับเรื่องของ การขายทอดตลาดพัสดุครุภัณฑ์ที่ ชำรุดเสื่อมสภาพและหมดความจำเป็นที่ใช้ในราชการนั้นไม่ต้องปฏิบัติตามด้วยระเบียบตัวนี้นะฮะระเบียบไว้ด้วยของการจำหน่ายของกลาง นะ ไม่ต้องปฏิบัติตามด้วยระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการเก็บรักษาและจำหน่ายของกลางพ.ศ. 2565 นะ แต่ให้ดำเนินการนะครับตามเรื่องพรบนะครับ จัดซื้อจัดจ้าง ครับ เรื่อง เฉพาะส่วนของเขาเข้าใจไหมต้องแยกให้ออกนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการจำหน่ายของกลางเมื่อไหร่นะครับเรื่องของการประมูลของกลางปั๊บอันนี้ต้องว่าด้วยระเบียบของสำนักงานแห่งชาติ ดังนั้นเจ้าที่เราทำการบ้านที่หนึ่งนะ ถ้าเรามีทำการบ้านดีแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีการอึกอักและก็เกิดให้เรียกว่าไม่สามารถให้คำตอบกับทางด้านของผู้ที่เข้าร่วมประมูลได้ ผู้ที่เข้าร่วมประมูลก็ไม่เข้าใจนะครับว่าการที่กองวินัยเนี่ยฮะเอารถมาประมูลนี้เป็นรถที่ อยู่ในคดี นะฮะเป็นของกลางในคดีอาญาหรือรถที่เป็นเรื่องของการ พัสดุที่ นะครับเสื่อมคุณภาพหรือว่า ชำรุด ก็เลยเป็นประเด็นที่เถียงกันอยู่ประมาณกับ10 นาที นะผมเองก็อยู่ข้างหลังละผมบอกว่าเฮ้ย เราต้องแสดงบทบาทไหม <laughs> เราต้องแสดงบทบาทตรงนี้ไหมแต่ก็ดูท่าทีแล้วก็น่าจะเอาอยู่ไหม ก็เจ้าที่บอกว่าถ้าใครไม่พอใจก็ไม่ต้องประมูลนะคะโอ้ พระเจ้าช่วย <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยนะก็เลยเป็นประเด็นที่ ก่อน จะประมูลรถ พัสดุครุภัณฑ์ที่ชำรุดเสื่อมสภาพนั้น ต้องทำความเข้าใจให้ก่อน นะครับชี้แจงประชาชนได้ว่าเราไม่ดำเนินการตามระเบียบสำนักในระเบียบสำนักงานแห่งชาติว่าด้วยการเก็บรักษาและก็จำหน่ายของกลางพ.ศ. 2565 เพราะรถยนต์ดังกล่าวนั้นไม่ใช่รถของกลาง นะแค่นี้ ก็จะจบ โอเคนะ